มาครับสวัสดีครับเพราะว่าผมเ็ช่องเดอะลัในเกมครับผมอันนี้ก็มาเล่นฮีโร่เจมานายนะครับผมหรือว่าหมาป่านะครับผมใน,นสกอร์ทีมผมก็นําอยู่สองตัวนะครับผมเจ็ดต่อห้าสกอร์ผมก็หนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็มาออล่างกันแล้วสี่คนเจ้าป้อมนะ แต่ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะเอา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 เออโอ้ยโอ้ยแรงแรงจัดนี่ขจัดไปสามแล้วเหรอพุงเลยปะพุงเลยปะเออเอาออกไ โโอ้หหัตายไปม่น่าหยุดเลยเมื่อกี้พุ่งไปชนก็น่าจะได้นะแต่ก็เสียสองดูดีเกือบกระนั้นเมื่อกี้เกือบเลยได้ไหมโอ้โหไมห่ได้นะผมมูนยาวเลยนะครับ วาร์ปนี่วาร์ปนี่จะโดนไหมเนี่ยวาร์ปนี่แล้วเก็บกันเบสก่อนนะครับทักหน้าต้องการกำลังเสริมรอเพื่อนครับรอเพื่อนมาเลยเพื่อนมาเลยต้อมาเลยจะรอครับ Loi hôm nay tôi luôn đây luôn luôn vấn Đi ra hai đáo bóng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  đáo

I can't wait to kill new things! They're locked on my song. I just saw him. Nuh uh. Too late. No time. Let's go. Lock him out. I'll do you no harm. Too bad he doesn't speak for me. Why don't I ever think where we go? Because you go to the lamest places. ขึ้นช่วยบอลก่อนนะครับเีว,วิว่งทันไหมน่าจะไม่ตายกันแล้วเขาหอยเขาหอยเรียบร้อยเรียบร้อยครับตายแอตแลนต์สองเลยไม่มีดั๊ดนะผมทับหน้าต้องการกำลังเสริม i me too. Bored already, Nerd? Wow, this place is pretty cool. I can't wait to kill new things! be careful and take it slow this time. Loser! Okay, let's go! No, down a bit uh... oh, i think i just saw him. Nah, -uh, too late no time let's go wow this place is pretty cool but dallano gold or you Pick where we go. Okay, and then locked London for a places. I saw something really flammable over there. You are so majorly dead, Nuri. I don't think this is a good idea. Nuri, slow down a bit. Sorry, less apologizing, more ass kicking too <sketches> no late, no time, let's go I'm pick where we go because you go to the lamest places rice is nice, but Nuri is fury Nuri, slow down a bit okay, let's go, but I'm not done here too late, no time, let's go Okay, let's go. But I'm not done here. I saw something really flammable over there. not <sighs> now. I just saw. -uh, too late. No time. Let's go. you oh, feel so the, major the major burn! The Nuri. This a good idea. Nuri, slow down a bit. Uh, I saw something. <laughs> something <laughs> <really flammable laughs> ถ่าน่าจะต้องขึ้น b ี b บีก่อนแล้วนะตัวสกิลเยอะมากเลยสกิลหายไปนั่ง้นั่งยทันแล้ววะ โอ้ยแล้วร่างเรียบร้อ,อยครับช่วยไม่ได้ด้วยวาร์ไม่มีด้วยเพิ่งวาร์มาเามื่อกี้แห่วยมันแมนบอว,วินทันตอนเนี้ยหอยไฟไกลไป <S <S วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งาทางนี้ทางนี้ดิไม่รอดนะครับกดสกิลไม่ทันเลยหอยก็ไม่น่ารอดซึมแล้วก็ Bơm Bơm <coughs> Tông bì bì kìa rồi đó Thôi skill dữ dữ mạng Ủa walk Thunder đơn kèo Hoàn sân nục lệ Right. i can't wait to get things i saw something really flammable over there oh you are so majorly dead this is a good idea marie slow down a bit i saw something really flammable over there น่าจะได้ป้อมอยู่นะได้เปล่าฝ่าของข้ามก็ดังขึ้นบนอยู่นะครับถอยเข้าแล้วนะแต่หันไปดูบ่อยไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมโดนขอป้อมนึ่งขอป้อมนึงเดี๋ยวอัพขึ้นช่วยได้ป้อมนึงเสร็จบ้าเลยดีนะดาเมจไม่แรง Let's be careful and take it slow this time. Okay, let's go. But I'm not done here. I'm going Let's just leave them alone. I'm sorry. Less apologizing, more ass kicking. Hey, get back here. Let's just leave them alone.

นั่นแหละตามเอ้ยโอโหเพื่อนเพื่อนแม่มาอ๋อหลังเข้าเพื่อนหรือวะหอยไปแล้วหอยไปแล้วตึ้มเรียบร้อยได้เรียบร้อยจบไปหนึ่งครับผมเหลือหลอดหลอดหลอดเดินเมาเน่หลอดหลอดหลอดหายหลอดหลอดไม่เอานะครับนึกว่าหลอดจะตามเข้ามาแล้๋อหลอดวาปบนไปกันบ้านมูนมูลรอดอยู่นะครับ อยากซื้อไปแปแล้วนะครับออกวาร์กลางแม่งขึ้นบนยิงยาวเลยวิ่งอยู่วิ่งอยู่พร้อมโดดอ่ะก็พร้อมโดดอ่ะก็พกมาดหลอต่อไม่พกนะผม อรอนะอ,อ,รอย่งงยู่นะครับ,ออบรมีแบทแมนด้วยหุยหุยปั่นโแรงแม่งเ้วเดินออกจากปั่นไม่ได้ด้วยมากันได้ครบนะครับ ต้องรอบีเคบีก่อนหอยเข้าแล้วเข้าหอยดิเข้าหอยดิอยู่นะันนนเเทีเดียวนั่นแหละสวยโดนทันเดอร์ดเด, <c oughs> ด็กๆไปน,น้องาคสามร้อยหน้าต้องการกำลังเสริม น่าต้องมีกันด้วยสักอันแล้วแหละมุนได้เนื้อก็ไม่ได้ได้วาร์ปมาหน้าต้องการกำลังเสริมปราการหน้าที่น่าแล้ว เพิ่งเ่า้อขอคลิปกล้องนี้นนยังค่ะดูยดังค่ะดูสามร้อยสามร้อยมันวาดไว้นะ ไ,ไ,ไ,ได้แล้วครับเดี๋ยวขอว่างด้วยเอามาแก้วอดมนเอาเนแก้เป็นวอดแ,แล้วเราสองอันเลยเนี่ยไม่ไม่ปรึกษากันก่อน <c oughs> Ni lúc đi ra hấp sức là chút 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 mèo chút chút mèo hải chút chút đây Ở đây, Ở đây. มันแรงมากมูนไม่มาออเลยนะครับผมอน่ะโอเคขอป้อมให้ก็โอเคครับลองถอยก่อนเป็นโทษที่นะ้าลอยเพิ่นไปหน่อยอะ่ะโอเคไม่ว่ากันเป็นมูนสายลอยดีอะสยอยลอยโดนพาไปบางทีหนึง่ง มาห,หลอกตามครับผมแต่นี่รอดอยู่แล้วครับผมว่ามี<ห>เพื่อ,อนวหลอดตามไหม,มไฮโลไฮโลมาแล้วหลอด,ลอดวิ่งตรงเลยนะขอบคุณเจ้าระวังตายเดอ้อตาบตามเหมือนกันตาบตามเหมือนกันตาบตามเหมือนกันไปไหนเออหลอดไหนเออหลอด ไปไหนอล้อเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับต้องตายแล้วครับขอโทษไพโลดยหายไปไวมากนี่ๆโอ้โหระดัดใช้ไปแล้วดิใช้ดัดไปแล้ว

ทีเดียวสวย <c oughs> โดนทันเดอร์พามูนไหลอ,อีกแล้วมาละมันมาละระวังนะเลือดน้อยด้วยถอยด้วยวหอยป้อมแตกนะครับได้ป้อมนะครับ รอดเหรอรอดครับเียบร้อยดุเดือดจริงจริงทีมผมไม่มีคนวอดเลยนะม,มีวอดตัวอันเดียวนะเดี๋ยวผมจะคอยวอดละว,วอด์ดให้เพื่อลนละ be careful and take it slow this time. Loser! already, Nary? Kong I can't wait mean you know too bad saw something really flammable over there! I saw something really flammable over there! Okay, let's go. But I'm not done here. Lingo, I think I just saw. Him. -uh, too late. No time, let's go. Okay, let's go. But I'm not done here. Ah, I But I'm not but done here. <coughs> oh, I think I just saw. Nuh-uh, too late. No time, let's go. อ้าวกดผิดแล้วโถต้องป้อมนี้ละต้องแต่งบ้าน เาขออาห่วย่อยไม่ได้ไม่ทำไม่ทำหนึ่งตีนะครับโอ้ยแรงมีคนซื้อไหมไม่มีใครเกิดคนแรกวะแม็กมัสหกวีแม็กมัสเกิดถ้าล้วครับสามวีแม็กมัสเกิกด

<coughs> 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 okay, let's go But I'm not done here oh, I think I just saw him <coughs> <coughs> No, too late, no time, let's go No damage I saw something really fresh Okay, let's go

น่าจะมาแทงเขาหน่อยนะคือบรรณาการชั oh <speaking in here> <änger> ้นดีขอเลือกกันได้ปะให้เข้าด้วยกันนี้อ่ะโดยแค่นี้เข้าไปนี่เสียฟรีนะเนี่ย

รับหน้าต้องการกำลังเสริมประกน้าทีน้าที่สองหลอดเกิดแล้วนะระวังองไงตองไงต้อไงแรงจัดแรงจัด đạp huyền bên này ồ lông lang chế mọi thứ nghe kha đều đài เงิน3,000แล้วคนระับตัวนี้ผมคิดอยู่ผมจะออกอะไรดีเอาเป็นฟ้าก็อยากได้คอนตันนะแต่ว่าตัวตีชา้าไปหน่อยเลยว,ว่าจะออกวิงโบแล้วขึ้นบัตรบอลืมจมเชิญเนื้อว่วจอมือสายฟ้าดี จริงๆก็อยากเล่นสเปงล้วนนะครับผมแต่ว่ามันตีชา้าไปบินไปเที่ยวบินเร็วๆนะั่น No time, let's go. ever pick where we go? Because you go the lamest places. Something really flammable over there.

No, no. Delusion. No. <coughs> so uh, but Nuri is fury. I saw something really flammable over there. Bored already, Nuri? <laughs> Feel the Still, burn! Take it slow this time. Loser! Okay, let's go! But I'm not Stay here. Close, I have a bad feeling about this place. <laughs> Good too. Oh. be careful and take it slow this time. Loser! Okay, <laughs> <laughs>

เอาละครับแล้วพบกันใหม่นะครับผมถ้าอยากเล่นตัวอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผมขอบมากครับ